ย้อนกาลสารทวสันต์เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลินเชียนโม่ เธอก็สะพายเป้เดินทางอยู่บนภูเขา อยู่ก็พลัดตกเขาลงมา แต่พอฟื้นขึ้นมาก็กลับพบกับกลุ่มคนยุคโบราณ ภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษาซู ภาษาฉู่ ซึ่งเธอก็พอจะรู้เกี่ยวกับภาษาฉู่อยู่บ้าง สงครามได้เข้ามาในหมู่บ้านที่เธออยู่พวกกลุ่มทหารฉู่ก็กวาดต้อนผู้คนลงเรือลำใหญ่ แล้วก็ส่งไปที่เหมืองทองแดง เธอเองก็ถูกจับอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน ก่อนจะไปเธอก็เอาเป้สะพายหลังนั้นไปซ่อนเอาไว้ กลุ่มทาสในเหมืองทองแดง มีชาวซูคนหนึ่งที่มีรอยสักอยู่กลางหน้าผาก ชื่อหมาง เขาสนิทกับเชียนโม่ ทั้งคู่สื่อสารกันด้วยภาษาฉู่ และเขาก็คอยสอนภาษาพูดต่างๆให้กับเธอจึงทำให้ทั้งคู่สนิทกันมาก วันหนึ่งในกลุ่มทาสเหมืองทองแดงก็มีไข้จับสั่นหรือมาลาเรียระบาดทำให้ผู้คนตายไปเป็นจำนวนมาก แม้จะมีหมอผีมาทำพิธี คนก็ยังคงตายเหมือนเดิม หลินเชียนโม่ก็จำได้ว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่อยู่ตรงแถบนั้นสามารถรักษาไข้จับสั่นได้ เธอก็เลยนำมาบดแล้วก็ให้คนป่วยกินอีกทั้งยังกำจัดพาหะของโรคชนิดนี้ ซึ่งก็คือยุง โดยการนำเอาหญ้าไอ้เฉามารมควันไล่ยุง หลังจากที่ช่วยรักษาไข้จับสั่นเรียบร้อยแล้ว เชียนโม่และกลุ่มของหมางก็วางแผนหนีออกจากเหมือง แต่แล้วเธอก็ถูกจับโดยชูหวังเจ้าผู้ครองนครแคว้นฉู่ ส่วนหมางนั้นก็หนีไปได้ ชูหวังก็พาเธอกลับไปยังนครหลวงเมืองอิงตู โดยได้สัญญากับเธอว่าหากเธอรักษาไข้จับสันให้ทหารของเขาที่กำลังจะไปรบที่แคว้นยงจนหายได้ ก็จะส่งเธอไปที่หมู่บ้านชาวซูที่เธอปรากฏตัวในภพนี้ ชูหวังจึงพาเชียนโม่ออกเดินทางไปเมืองฟางเฉิงของแคว้นยง เธอก็รักษาโรคไข้จับสันในกลุ่มทหารได้จนสำเร็จ แต่คืนนั้นก่อนที่จะโจมตีแคว้นยง ชูหวังกลับติดโรคไข้จับสัน เชียนโม่จึงต้องเฝ้าเขาทั้งคืนดูแลเรื่องยา แล้วยังเช็ดตัวให้เขาทั้งคืนอีกด้วย วันรุ่งขึ้นอาการก็ค่อยชั่วขึ้นแล้ว เขาก็สั่งให้ทหารโจมตีแคว้นยงจนได้รับชัยชนะ หลังการศึกเมื่อปราบยงได้สำเร็จ เขาก็ป่วยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเพิ่มบาดแผลจากการรบขึ้นมาอีก เธอก็ยังคงดูแลเขาทั้งคืนเช่นเคย ด้วยความใกล้ชิดกันเขาก็ซาบซึ้งใจมากพลันก็รู้สึกว่าตนเองคล้ายกับเด็กหนุ่มที่เพิ่งรู้จักความรักคนหนึ่งชูวังรักษาสัญญาพาเธอกลับไปยังหมู่บ้านซูเธอขอให้หัวหน้าหมู่บ้านชาวซูช่วยนำทางไปยังภูเขาที่เธอตกลงมาเธอไปค้นหาเป้เดินป่า และขอผู้นำทางขึ้นเขาพวกคนในหมู่บ้านบอกว่าจุดที่เธอตกลงมานั้นเป็นป่าดงดิบไม่มีคนอยู่แล้วแต่เธอก็ยังยืนยันว่าจะไปให้ได้เชียนโม่ก็กลับไปยังจุดที่ตนเองตกลงมาแต่กลับไม่พบอะไรในป่ามีแต่ผืนป่าที่ถูกทำลายเสียหายจากน้ำป่าเธอสิ้นหวังนั่งร้องไห้อย่างหมดหวังอยู่ตรงนั้นแต่แล้วไม่นานชูหวังก็ติดตามมาและพาเธอกลับเมืองอินตู เมื่อเข้าไปอยู่ในวังหลวงชูหวังนั้นอยากจะรับเธอเป็นนางสนมแต่เธอก็ไม่ยินยอมไม่อยากกลายเป็นนกน้อยในกรงทอง ชูหวังจึงให้เธอเป็นซืออีดูแลเกี่ยวกับเสื้อผ้าและรับใช้อยู่ข้างกายเขาแต่ต่อมาขุนนางที่ชื่อว่าอู่จีและซูฉงซึ่งเป็นขุนนางข้างกายของฉูหวังนั้นผู้ที่ดูแลเรื่องภาษีรับจ่ายของแผ่นดินในสำนักซือหุยพบว่าเชียนโม่นั้นเก่งคำนวณความสามารถในการคำนวณเทียบเท่ากับคนสี่คนจึงขอตัวของเชียนโม่มาทำงานให้สำนักซือหุย ชูหวังก็โมโหที่เธอเลือกงานลำบากแทนที่จะมาเป็นสนมสบายๆข้างกายของเขาจึงได้กลั่นแกล้งเธอส่งเธอออกไปพักแถวบ้านเก่าๆแห่งหนึ่งเธอก็ดีใจมากที่หลุดพ้นออกจากวังหลวงได้เธออยากจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแต่พอมาพักห่างจากเขาก็เกิดความคิดถึงเขาขึ้นมาเพราะตอนนี้เองเธอก็เริ่มมีใจให้กับเขาแล้วเชียนโม่อยากจะหารายได้ จึงคิดจะเปิดโรงเตี๊ยมแต่ก็ไม่มีทุนแต่ด้วยฝีมือทำอาหารของเธอก็ไม่เลวนัก หลายวันต่อมาขุนนางอู่จีก็ช่วยเหลือในการดำเนินการเปิดโรงเตี๊ยม ซึ่งโรงเตี๊ยมก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วคนงานก็มีแล้วสัญญาเงินกู้สัญญาซื้อขายโรงเตี๊ยมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว แต่กลับมีอันธพาลเข้ามาระรานร้านอูจีก็เข้ามาเคลียร์ตอนนั้นเองชูหวังก็เข้ามาในร้านแล้วก็พาเชียนโม่กลับวังหลวง ชูหวังโมโหที่เชียนโม่ไปยืมเงินอูจีเขารู้สึกโกรธเมื่อนางมีเรื่องเดือดร้อนทำไมถึงนึกถึงอูจีทำไมไม่นึกถึงเขาเขาจึงลงโทษนางโดยกักบริเวณที่ตำหนักเย็น กล่าวถึงมู่ฟูเหรินที่เป็นมารดาของชูหวังเขาต้องการให้ชูหวังแต่งงานแต่ชูหวังก็ยืนยันว่าจะเลือกเองซึ่งมู่ฟูเหรินก็สนิทกับนางสนมคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจิ้งจีเจิ้งจีก็เป็นหญิงสาวที่มีความสามารถคนหนึ่งสามารถดีดพิณเล่นดนตรีจัดการสิ่งต่างๆอย่างลงตัวอีกทั้งยังอ่อนหวานเรียบร้อยเอาใจเก่ง ในคืนที่เชียนโม่ถูกกักบริเวณในตำหนักเย็น เจิ้งจีก็เข้าไปเอาใจฉู่หวังในห้อง กลับปรากฏนักฆ่าสองคนปรากฏตัวออกมาหมายจะสังหารฉู่หวัง นักฆ่าคนหนึ่งก็ถูกสังหาร แต่อีกคนหนึ่งก็หลบหนีไปได้ นักฆ่าคนที่หลบหนีไปได้ก็คือหมางจากแคว้นซู ที่เคยสนิทสนมกับเชียนโม่ตอนที่อยู่ที่เหมืองทองแดงนั่นเอง หมางหนีไปทางตำหนักเย็น ได้พบกับเชียนโม่ที่ถูกขังเอาไว้ จึงชักชวนเธอให้หนีไปด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธเขา สักพักกลุ่มองครักษ์และฉู่หวังก็เข้ามาในตำหนักเย็น แต่หมางก็หนีไปได้แล้ว มู่ฟู่เหรินได้พูดเรื่องการแต่งงานของฉู่หวังอีกครั้ง แต่เขาก็ประกาศว่าเขาจะแต่งงานกับเชียนโม่ และรับนางมาเป็นฟูเหรินของเขา มู่ฟูเหรินซึ่งไม่เคยชอบเชียนโม่ก็โมโหมาก เจิ้งจีเมื่อรู้ว่าเขาอยากจะรับเชียนโม่เป็นฟูเหรินก็ให้เสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ชูหวังเดินทางไปต่างเมือง ปล่อยนางให้รอเขาอยู่ในวังหลวง มู่ฟู่เหรินมีการติดต่อกับจื่ออิน ซึ่งจื่ออินก็มีศักดิ์เป็นท่านอาของชูหวัง จื่ออินผู้นี้ก็ทุจริตเงินคลังไปมาก ถูกชูหวังหมายหัวไว้ จึงเป็นผู้ส่งนักฆ่ามาเพื่อจะฆ่าชูหวัง แต่เมื่อผิดพลาดก็ต้องหาแพะรับบาป เขาจึงไปบอกกับมู่ฟู่เหรินว่านักฆ่ากับเชียนโม่รู้จักกัน เขาก็สร้างหลักฐานและพยานปลอม ส่งให้กับมู่ฟู่เหริน มู่ฟู่เหรินผู้ซึ่งเกลียดเชียนโม่อยู่แล้ว ก็นำทหารไปหวังจะสังหารเธอ แต่อูจีกลับช่วยพาเชียนโม่นั่งรถม้าออกนอกเมือง ทหารก็ยังคงไล่ตามมา เมื่อถึงช่วงคับขันเชียนโม่จึงขอบคุณอูจีที่ช่วย และฝากคำพูดไปบอกฉู่หวังด้วยว่าเธอรักฉู่หวัง หลังจากนั้นเธอก็กระโดดลงจากรถม้าที่กำลังวิ่งข้ามสะพานลงไปในแม่น้ำ เมื่อเชียนโม่ตกลงไปในน้ำก็ได้รับบาดเจ็บและได้รับการช่วยเหลือจากหมาง ซึ่งที่แท้แล้วหมางก็เป็นองค์ชายของแคว้นซูนั่นเอง ฉู่หวังเมื่อได้รับข่าวในวังหลวงจึงรีบกลับ เขาสั่งกักบริเวณและยึดทหารของมู่ฟูเหริน ส่วนตัวเขาเองก็ออกสืบและตามหาเชียนโม่ กล่าวถึงกลุ่มกู้ชาติของแคว้นซู มีป๋อฉงเป็นผู้นำ ซึ่งป๋อฉงก็คือพี่ชายของหมาง ป๋อฉงและซูหมางก็ร่วมกันวางแผนลอบสังหารฉู่หวัง หมางเป็นห่วงเชียนโม่จึงให้ชางสู้คุ้มครองนาง ซึ่งชางสู้ก็เป็นผู้นำทหารชาวยง เขาก็พาเชียนโม่ออกจากกลุ่มกู้ชาติ ในระหว่างที่อยู่ในป่า ชางสู้ในขณะที่คุ้มครองนาง ก็ถูกสัตว์ป่าทำร้ายจนบาดเจ็บ เชียนโม่ก็หาหมอเทวดารักษาเขาจนหายดี ทำให้เขาซาบซึ้งใจมาก กองทัพของฉูหวังและกลุ่มกู้ชาติแคว้นซูก็ได้ปะทะกันแล้ว ในขณะเดียวกันฉูหวังก็ติดตามจนพบเชียนโม่ เชียนโม่ก็บอกว่าชางสู้เป็นผู้ช่วยชีวิตของเธอไว้ และขอให้เขาไว้ชีวิตของหมางด้วย เพราะหมางเป็นคนดี แต่ต้องช่วยพี่ชายทำศึกในการสู้รบครั้งนี้ ในที่สุดป๋อฉงก็เสียชีวิตในศึกนี้ แต่หมางกับทหารศึกไม่กี่คนก็จากไป ขากลับเมืองหลวง พวกเขาก็แวะพักในพระราชวังจู่ถงบนเกาะกลางน้ำ พวกเขาใช้ชีวิตราวกับคู่แต่งงานใหม่สามวันสามคืน เชียนโม่ก็ได้รู้ข่าวจากผู้รับใช้ของฉูหวังว่ามู่ฟู่เหรินถูกกักบริเวณ ส่วนจื่ออินท่านอาผู้ส่งนักฆ่ามาสังหารฉูหวังก็ถูกลงโทษแล้ว เชียนโม่ยังได้ออกไปดูโรงเตี๊ยมของตัวเองพร้อมกับฉูหวัง เชียนโม่ยังพบชางสู้ในโรงเตี๊ยมของตัวเองอีกด้วย แต่เมื่อทั้งคู่พูดคุยกันก็กลับทำให้ฉูหวังอารมณ์เสียขึ้นมาอีก จึงส่งนางไปอบรมมารยาทในศาลบรรพชน เชียนโม่เมื่ออยู่ในศาลบรรพชนสามารถถกเหตุผลและรู้เรื่องราวต่างๆมากกว่าคนที่อบรมเสียอีก แต่สักพักก็มีขุนนางใหญ่ที่ชื่อว่าซูฉง มาปรึกษาเรื่องการนำติ่งเฟินเม่าขึ้นมาจากน้ำ ติ่งเฟินเม่าถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีน้ำหนักมาก หมอผีผู้ทำพิธีบอกว่าหากนำติ่งนั้นขึ้นมาไม่ได้ ก็จะต้องสังเวยด้วยชีวิตของชายหญิงหนึ่งร้อยคน เชียนโม่เคยอ่านพบเรื่องการกู้ของจากแม่น้ำโดยใช้เรือบรรทุกทราย จึงอธิบายให้ซูฉงไปจัดการ ซึ่งในที่สุดก็สามารถกู้ติ่งอันนั้นขึ้นมาได้จนสำเร็จ ชูหวังก็ไปดูการกู้ติ่งนั้นด้วย ระหว่างนั้นเองก็บอกให้ทหารไปเชิญตัวเชียนโม่มาดูด้วยกัน แต่ระหว่างเดินทางกลับพบผู้ลอบสังหาร นักฆ่าต้องการสังหารเชียนโม่ และณเวลานั้นชางสู้ก็ออกมาช่วยเหลือเชียนโม่ได้ทันเหตุการณ์ ชูหวังเมื่อรู้เรื่องนี้ก็รีบตามมาช่วยเช่นกัน ชูหวังแม้ไม่ชอบหน้าชางสู้ แต่ชางสู้เคยขอเป็นข้าราชบริพารในบ้านของเชียนโม่ หมายความว่าเขาจะทำตามคำสั่งเฉพาะของเชียนโม่ไม่ขึ้นอยู่กับชูหวัง ครั้งนี้ชูหวังก็เห็นความสามารถและความจงรักภักดีของชางสู้ที่มีต่อเชียนโม่ จึงบอกกับเขาว่าหากเขาสืบพบผู้จ้างวานนักฆ่าเหล่านั้น จะอนุญาตให้เขาเป็นข้าราชบริพารในบ้านของเชียนโม่ หลายวันต่อมา ติ่งเฟินเม่าถูกตั้งไว้ทำพิธีเซ่นไหว้ในศาลหลักเมือง เชียนโม่ก็ได้รับเกียรติให้นำหญ้าไปให้วัวดำตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องสังเวย แต่วัวดำจากเดิมที่สงบเรียบร้อย กลับตรงเข้าหาเชียนโม่ ชางสู้ก็ตรงเข้าไปอารักขาเชียนโม่ ส่วนชูหวังก็สังหารวัวดำตัวนั้น อีกทั้งยังสั่งให้สืบว่าในกระเพาะวัวมีสิ่งแปลกปลอมใดหรือไม่ ชางสู้ตามสืบเรื่องลอบทำร้ายในครั้งก่อนรวมถึงวัวบ้าตัวนั้น กลับพบว่าผู้ที่บงการก็คือนางสนมคนโปรดเจิ้งจีเมื่อเจิ้งจีถูกจับขังในคุกสุดท้ายก็แขวนคอตายหลังจากนั้นชูหวังก็ส่งพวกนางสนมในวังออกจากวังไปทั้งหมดและชางสู้ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นบริวารในบ้านของเชียนโม่ ชูหวังได้สร้างฐานะให้กับเชียนโม่โดยมีโหยวตานฟู่แห่งแคว้นฝานรับเชียนโม่เข้าไปในตระกูลพร้อมทั้งขนานนามของเชียนโม่ใหม่ว่าฝานจี ในวันแต่งงานของทั้งสองคนฝานจีก็กลับคลื่นไส้อาเจียนฝานจีจึงบอกกับชูหวังว่านางตั้งครรภ์แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานลูกชายของทั้งคู่ก็คลอดออกมาทำให้ความบาดหมางของแม่สามีและลูกสะใภ้ก็ดีขึ้น มู่ฟู่เหรินจากไม่เคยไปมาหาสู่กับฝานจีก็กลับมาเยี่ยมหลานบ่อยๆขึ้น เชียนโม่หรือฝานจีได้บันทึกความทรงจำต่างๆที่เกิดขึ้นในภพใหม่นี้ อีกทั้งยังเปิดเป้สะพายหลังของตัวเองหยิบอุปกรณ์ในอนาคตออกมา ชูหวังให้ความสนใจกับเป้และสิ่งของในเป้สิ่งต่างๆล้วนเป็นของแปลกสำหรับเขาโดยเฉพาะสมุดแผนที่ ฝานจีก็สัญญากับเขาว่าจะเขียนแผนที่ของแคว้นฉู่และแคว้นต่างๆโดยรอบให้กับเขาในอนาคตนี้อีกด้วย แล้วเรื่องราวของย้อนกาลสารทวสันต์ก็จบลงเช่นนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ